มันบอกอย่าอยู่ด้วยกันใช่ปะ
ใช่
อย่าให้มันเห็นคุณ แล้วอะไรขึ้นเต็มจอกูเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
แล้วเราต้องไปไหนทาง
เฮ้ยหรือวิ่งโคตรเร็ว ทำไมถ้าอยู่ด้วยกันมันจะไอ้นี่เหรอมันจะฮันเหรอ ต้องเดินไปไหนอะ
แล้วเรา ต้องทำอะไร
แล้วจออยู่คนเดียวด้วยมึงว่าไงวะ
อ๋อ ก็บอกห้ามอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ไปไป เจอผีแล้วอย่าเดินมานะ
อือหือ
<laughs> ไม่ต้องเดินเดินไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยมาร์ค
เรามากดเราเอาสวิตช์ลง
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรวะวิ่งหนีก่อนเชี่ยอะไรวะ
ไม่โดนเหรอทำไมกูโดนวะ
เชี่ยอะไรวะมันคืออะไรมามึงตายเหรอ
เรามา
ตายเหี้ย อยู่ดีๆอะไรไม่
ไม่
jump scare ใส่กู
ทำ
เอ้าหยิบไฟฉายไป
อืม
เอ้าเมื่อกี้มึงไม่เห็น
อุ้ยอุ้ย
map มันสั่นๆเหรอ
เห็นเพื่อนกูเลยวิ่งหนีไง
อืม
<laughs> เห็นเพื่อนกูเลยวิ่งหนี
เอ้า โอ้เหี้ย map สว่างจัดเลย ตายแล้วมันสว่าง
เฮ้ยใครจะทำสิ่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงุ้งงิ้งอะไรเฮ้ย
ไม่ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยวิ่งอย่างเร็ว
อืม
เชี่ยมันวิ่งเร็วจัดเลยไป
หายไปสอง
มันอยู่ใกล้ๆมึงนะ
เพื่อน กูยังอยู่ไหมเนี่ย
เพื่อนตายแล้วเอ้ยกำลังเดินมาหาผีไป
กูเดินกลับกูเดินกลับงั้นกูเดินกลับงั้นกูเดินกลับ
ไม่รู้เราเปิดไฟไว้เต็มเลย
มันปิดไฟได้จอย
อ๋อเหรอโอเค
อืม ผีทางขวาใช่ไหมเนี่ยสัตว์มันเคาะป้องแป้งป้องแป้ง
ไม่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 เรียกที่โอเคมึงเดินสวนคนละทางกับมัน
รอจนกว่า exit จะเปิดแล้ว exit ทางไหนอะ ใครวิ่งอะไรวะ
ไปไปเนี่ยเดิน ไปมึงอย่าเดินมาทางนี้ไอ้เหี้ยผี
อ่าโอเคโอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน ผีบอกทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปทางนั้นไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กูเดินกลับ
เดินมาทางเดิมเดิน
อ่าเอาขวานี้ได้ปะ อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปเดินเดินเดินไปเดิน
บวกซ้าย
อ๋อเราเจอทางออกแล้ว
ไปอย่าเดินทางนั้นอย่าเดินทางนั้นถอยกลับมา
อ่าถอยถอย
ไปวิ่งตรงมา
ตรงนี้ตรงไหนอะ
ไปไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเป็น
ไม่มัน
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ซ้าย เธอไม่ต้อง keep the light on วะ
เออมันบอกให้เปิดไฟอะ
เนี่ย
เฮ้ยเสียงใครอะ
เราเอง
อ๋อ ไม่แต่ตัวไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไม่ค่อยหลอน
อยู่ข้างหน้าปะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
มาแล้ว
กูวิ่งหนีนะวิ่งหนีนะวิ่งหนีนะ
เอ้ย อะไรนะ
แล้วมันเห็นกูไงเพื่อน
กูอยากรู้ว่า มันมีตรงไหนอีกวะ
ตรง
เออมันมีทางไหนอีกวะ
ไปกับคิววิ่งหันหลังใช่ปะหันหลังมา
อ่า
หันหลังมาวิ่งตรงมาเลยสุดทาง เลี้ยวซ้าย
คือทาง
เอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
นี่เหรอ
ทางออกใช่
อ๋อ
แต่รอประตูเปิดเอ้ย
อ๋อทางออกคือทางนั้นเมื่อกี้
น่าจะใช่นะแต่ว่ารอประตูเปิดอะมันเป็นแสงสว่างอะ
อ๋ออย่างนี้เราก็ต้องไล่เปิดไฟไปเรื่อยเหรอ
แต่ น่าจะ
อ๋อโอเคทางออกเหมือนเดิมปะวะ โอเคแม่งอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อน
เรียกเจอไอ้สัตว์เดี๋ยว งั้นไปแยกกันหาไป
อืมแยกกันหา ขอให้โชคดีทุกคน
กูเชื่อมันเห็นกูไอ้สัตว์เดี๋ยว
ตายมา
อยู่ตรงจุดตายดิเหี้ยอยู่ตรงจุดสปาวเลย
อยู่กับเราไหม
ดี stamina มันรีเร็วดีนะ
มันยังอยู่จุด spawn อยู่เพื่อน
เปิดแล้ว
จอยรีบรีบเดินรีบวิ่งไปเลยไปฝั่งนู้นอะ
เมมจัดเลยเกมอะไรวะเนี่ย
มันกำลังเดินตรงมานะ
อุ้ยชิบหายละ มันอยู่ใกล้กู
ไม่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 อย่าเดินตรงนั้นไอ้เหี้ย
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดินกลับอ่ะ มันเดินกลับมันเดินกลับไอ้เหี้ยมันเดินกลับ จะเอมัน
เฮ้ยตกใจจอย
เดินกลับมา
เฮ้ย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  เอ้าทำยังไงให้ประตูมันเปิดวะไอ้ชิบมันอยู่หน้ากูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ยัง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 ไปอย่าเดิน เอ๊ะเดินเดินได้ เอ้ามันเดินกลับเหรอ มันเดินกลับไป
มันรู้อะดิอย่างเงี้ย
มันเดินอยู่ตรงแค่ตรงนั้น
กาลาสัตว์ได้เริ่มต้นแล้ว
เห็นไฟอีกอันหนึ่งแล้วแต่ว่า
อ้าว
อืม ใช่ใช่แต่ฉันมีไฟอีกแล้ว
หูฟังจอยไอ้เหี้ยเสียงมันดังจัดเลย
แต่สรุปแล้วเราจะออกจากที่นี่ได้ไง
เหมือนต้องรอมันเนี่ยเรายังไม่ผ่านจังหวะมันหันเลยพอมันหันเสร็จ เราเอาตัวรอดไม่ได้ เฮ้ยมันอยู่ซ้ายมือกูไอ้สัส
ที่
อยู่ขวาซ้าย ได้ยินเสียงอยู่
อืมเสียงโป้งลาง
อีอี
จอยมันน่าจะไปหา
อ๋อ เก็ตแล้วเก็ตแล้วคืออยากให้มันเห็นเลยนี่
ปิดไฟเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
ใช่ใช่มันต้องไม่ให้มันเห็นเลย
คือ คืออยากให้มันเห็น เราเลยอะ แล้วคือไฟมันมีกี่ตำแหน่งเนี่ย
ข้างหลังจอยสวิตช์ไฟ
อุ้ย อืม อืม
เฮ้ย
มีทางไหน มีไหม
ทางนู้นเปิดยัง ทางนี้ไม่มีอะไรนะ
เฮ้ย
มันจะมีทางหนึ่งอะที่ไปยากมาก
มันอยู่หน้ากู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 
เมื่อกี้เราไปเจอ
ไหน
ไม่รู้ มัน
เราจำทางไม่ได้มันอยู่แบบ อยู่
ไปถึงทางออกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีไฟอันนึงอะไปเปิดยากหน่อย มันอยู่ลึกอะ เนี่ยทางออกอยู่นี่
ทางออกอยู่นี่แต่ว่า
เฮ้ยชิบหาย
อืม
เฮ้ยชิมันอยู่หน้ากูว่ะเพื่อน
นู่นไงไฟอยู่นู่นไฟอยู่นู่นคิวเนี่ยเห็นปะนู่นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาข้างหน้ามันมาข้างหน้ามันมาข้างหน้า
ชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันปิดไฟเหรอ
คือมันไล่ปิดไฟเราเหรอ
คือมันปิดไฟเหรอ
อ้าวจริงปะเนี่ยปิดไฟเหรอ
อ้าว
เออเฮียมันปิดไฟได้ด้วยเพื่อน
ใช่
แล้วมันดักทางออกเหรอเพื่อนมันคิดว่าไงวะ
โอ้ใช่มันปิดไฟมันไล่ปิดไฟ
หรือว่าไฟไม่เกี่ยววะไฟอาจจะไม่เกี่ยวไฟอาจจะทำให้เราเห็นเฉยๆเว้ย
ทีนี้เรา
อืม
แต่ประเด็นก็คือให้เรารอจนกว่า
ต้องรอเวลาปะ
เปิด ว่า เปิดคือแบบรอจน
เฮ้ยเฮีย
เอาโดนไปด้วยเลย
ใช่เหรอ
อยู่ใกล้กันไหมดูแลวทำไมมันห้ามอยู่ด้วยกัน
ไปก็ได้
ไม่
อืม
ยากอะเนี่ย
มันอยู่ไหนอะ
มึงดูผู้ชม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังลง
อยู่หลังมึงมาร์ค มันเดินตามหลังมึงมาเลย
เราจะออกจากที่นี่ได้ยังไง
อะไรนะ
เราจะออกจากที่นี่ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ เนี่ยมันไม่เปิดสักที
เปิดไหน
คือผีมันไล่ปิดไฟเราด้วยอะ
มาร์คมาร์คอย่าเดินกลับมาเดินตรงไปมาร์ค นี่มาร์คเปิดแล้วมาร์คเปิดแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปมาร์คมันวิ่งไปแล้วมาร์ค
โอ้กว่าประตูจะเลื่อนขึ้น ตัวเดียว
อันนี้คือชนะปะ
ไม่ชนะไอสัตว์ประตูมันยังปิดอยู่ในไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วมันขึ้นให้ออกคำชี้อะไรวะไอสัตว์
มันแค่
รอประตูเลื่อนขึ้น
อ๋อรอตัวเรื่องขึ้น ระหว่างรอเราก็จุกหนีเหรอ
เนี่ย
ห้ามยืน
ใช่
มันก็เปิดไฟดิ
ห้ามยืนแคมป์เหรอ อุ้ยเล่นยากอะเนี่ย อุ้ยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยมันไม่โผล่มาให้เห็นเลย
เออพอปิดก็เห็นยาก
ใจเย็น มันอยู่ไหนวะ
เอ้า
เฮ้ย
อ๋อ พอปิดพอมันจะวิ่งไม่เร็วที่มืดปะมันเห็นมันวิ่งเร็วที่มืดปกติ
เสียงแม่งโคตรดังเลย อยู่แถวจุดเกิดเราอะ
จะเกิดใช่ไหมงั้นไปเปิดไฟฝั่งก่อน
อืม มันต้องวนอีกกี่นาทีวะเนี่ย
เนี่ย
เราก็ต้องวนอยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ชิบหายแม่งปิดไฟ
เป็นมันอยู่ไหน
สวยเพื่อน เฮ้ยมันอยู่ขวามือ
จุดเกิดหรือว่า
จุดเกิดจุดเกิด
ไอ้อยู่กูไล่เปิดไฟอยู่ เปิดไฟสองจุดเนี่ยมึงไปเปิดไฟตรง ซ้ายมืออะ
รออยู่รอ
ไม่ มันเหมือนอยู่กับทุกที่เลย โหนวะ เป็นเหมือนกันปะ
เฮ้ยหน้ากูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไล่ไปด้านหลังให้กูล่อไปด้านหลังให้
ทำไมมัน ทำไมมันหันแล้วอะ
ไม่รู้ว่ะ แต่กูล่อไปด้านหลังแล้วนะ
ไม่เหี้ย
ไม่เห็นใครอะ
ทำไมมันวิ่งมันได้เลยอะ
เออทำไมมันวาร์ปมาเลยวะ